ทำไมสุคุนะถึงไม่สามารถเอาชนะโกโจได้หลังจากคลิปก่อนที่ผมบอกว่าสุคุนะไม่สามารถเอาชนะโกโจได้ ก็มีคอมเมนต์มากมายราวๆว่าผมแม่งติ่งโกโจว่ะอ่านมาจริงหรือเปล่าสุคุนะยังไม่ได้เอาจริงเลยโกโจก็บอกอยู่ ซึ่งผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่าผมไม่ได้อ่านหรือพวกคุณไม่ได้อ่านกันแน่ อย่างแรกเลยสุคุนะบอกเองว่าสุคุนะไม่สามารถทะลวงมุเกนของโกโจได้ถึงจำเป็นต้องใช้มโหรกาช่วย ซึ่งสุคุนะก็ใช้มโหรกาวิเคราะห์มุเกนของโกโจ เพื่อให้ตัวเองสามารถโจมตีโกโจได้เพราะงั้นหากสุคุนะไม่มีมโหรกาจะทำยังไงล่ะครับก็ไม่มีทางชนะไงและต่อมาที่โกโจบอกว่าสุคุนะยังไม่ได้เอาจริง ซึ่งนั่นก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของโกโจเท่านั้น แต่คนอ่านอย่างเราๆก็รู้กันดีว่าสุคุนะนั้นทุ่มสุดตัวแล้ว ซึ่งถามว่ารู้ได้ไงว่าตัวของสุคุนะเอาจริงแล้ว ร่างสีแข็งก็ยังไม่มาเลยนะ ก็ลองนึกดูสิครับ หากสุคุนะเอาจริงเนี่ยจะเรียกมโหรกามาทำไม จะยืมพลังคนอื่นทำไมใช่ไหมล่ะเขาก็ใช้พลังตัวเองไปเลย ถึงจะไม่มีสี่แขนก็สู้ไปเลยสองแขนก็เอาจริงได้ใช่ไหมครับ เพราะงั้นสุคุนะเนี่ยเอาจริงสุดๆแล้ว ส่วนอีกคำถามก็คือสุคุนะร่างสี่แขนล่ะสู้โกโจได้ไหม ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสู้ได้ไหม แต่ในความคิดผมก็คือหากสุคุนะไม่สามารถทะลวงมุกเกนของโกโจได้ ถึงจะมีระดับพลังที่มากขึ้นอาคมที่มากขึ้น แต่หากทะลวงมุกเกนไม่ได้ก็ไร